มาต่อตอนที่2นะครับ กับรีวิวคู่มือนะฉบับแปลนะ Profile Builder 3 นะครับ ก็มาในตอนนี้นะครับ เราจะมาดูบทที่ 2 ซึ่งบทที่ 2 นะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการสร้าง Profile Member นะครับ ก็ถ้าใครดูอยู่บทที่ 2 ก็ดูตรงนี้เลยกันรีวิวให้นะครับนะอ่ะเรามารีวิวเลยดีกว่านะครับ ก็อย่างที่บอกไว้นะครับว่าเวลาเราสร้างโปรไฟล์ขึ้นมาแล้วนะครับ เนี่ยเราเซฟเก็บไว้ในตอนที่แล้วเนี่ยมันมีคำสั่งตรงนี้เรียกว่าการโหลดโปรไฟล์ นะแว่นขยายตรงนี้ครับ ก็จะมีโปรไฟล์ที่เราโหลดได้ที่เราสร้างไว้นะครับ ก็มันมีหลายแหล่งที่เราจะเลือกโหลดมานะครับ อันแรกตรงนี้เรียกว่า Open Library Folder นะครับ ก็คือเลือกโฟลเดอร์ที่เราทำไว้ นะครับ ผมเลือก My Profile แล้วก็กดตรงนี้ select folder เราก็จะได้โปรไฟล์ของเราขึ้นมาแบบนี้ หรือนะครับ หรือก็คือไปที่ Open Home Folder ก็คือโฟลเดอร์ที่เราเซตไว้สำหรับ ใช้บ่อยๆ การเซต Home Folder เนี่ยทำยังไงอ่ะเดี๋ยวผม add ให้เลยแล้วกัน ให้เราไปที่คำสั่งนะครับ extension Profile Builder 3 แล้วตรงนี้จะมีคำว่า preference อยู่ นะครับ ที่ preference เนี่ยมันจะมีตรงนี้ครับ เรียกว่า profile library folder เนี่ยตรงนี้ครับ ให้เราไปโหลด ไปเป็นโฟลเดอร์ของเราครับ my profile ต่อไปเนี่ยเวลาเรากดฝั่ง home นะครับ มันจะวิ่งเข้าหา profile ของเราเลย ต่อไปอันนี้ก็ของขวัญครับ ของขวัญก็คือที่เขาแจกมาให้กับเรา ตอนนี้เรามี home กับของขวัญเห็นไหมครับ อย่างเงี้ยง่ายๆในการทำงาน เคลียร์นะครับเนาะ <laughs> ไม่ยากนะครับ ไม่ยากเลยอ่ะโอเคนะครับ ก็ การสร้างโปรไฟล์ง่ายมากครับ เราก็เลือกสักตัวหนึ่ง เลือก F1 คลิก F1 เห็นไหมครับ เราจะได้ F1 ขึ้นมา F1 ขึ้นมาเห็นไหมครับ ขนาดมันจะบอกมาเลยว่าขนาดเท่าไหร่1คูณ1 layer อะไรที่เราใส่ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กดนี่มันมีคำสั่งอยู่ 3 วันนี้ในบทที่2เนี่ยเราจะเรียนรู้ทั้งหมดตรงนี้นะครับ อันแรกเรียกว่า build อันที่ 2 เรียกว่า build along path อันที่ 3 เรียกว่า revolve profile อันที่ 4 เรียก edit member property อันที่ 5 เรียกว่า select member by attribute อันที่ 6 เรียกว่า stamp profile อันที่ 7 เรียกว่า get attribute นะครับ มันคืออะไรเรามาดูทีละตัวเลย อันแรกเรียกว่านะครับ build ออกคำสั่ง build คลิกหนึ่งครั้งครับ แล้วยกขึ้น เห็นไหมครับ มันจะสร้างโปรไฟล์ให้เราทันทีเลย เห็นไหมครับ ผมพิมพ์เลยนะ ความสูงฐานราก .25 enter เรียบร้อยครับ กด escape นะครับ escape มันก็ได้ มันก็ถ้าฐานรากสูง20เซนก็คลิกดึงขึ้นครับ พิมพ์.2 enter กด escape เรียบร้อย เราก็จะได้ฐานรากทันทีเลยนะครับ ดึงขึ้นมาแล้วพิมพ์ระยะได้เลย เนี่ย ง่ายไหมครับ easy and fun นะครับ เนี่ยง่ายมากๆเลยนะครับ แล้วก็ถ้าต้องการ C1 แล้วก็เลือก C1 กด build ครับ แล้วก็มาวางตรงกลาง เดี๋ยวผมยังไม่ได้สอนเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยมันมี profile path นะครับ เราก็สามารถวางตรงกลางได้ คลิกดึงขึ้น พิมพ์ 1.4 เห็นไหมครับเนี่ย แล้วก็พิมพ์ไปเลย อันนี้แปะ แปะ แล้วก็คลิก ไปเลยครับ 4 เมตร เห็นไหมครับว่าเนี่ยง่ายมากๆเลย คลิกแล้วก็วางแล้วก็พิมพ์ระยะ ถ้ายกเลิกก็กด escape กันเองนะครับคำสั่งนี้ง่ายมากๆเลยนะครับ เคลียร์เนาะนะครับ เคลียร์เนาะก็ในกรณีอ่ะผมสอนเลยแล้วกัน ในกรณีที่เราอยากจะเห็น path อะอย่างกรณีเมื่อกี้ผมไม่สามารถที่จะหา center ของตัวนี้ได้นะครับอ่ะผมแถมให้เลยแล้วกัน ตรงนี้ครับเรียกว่าโหมดในการปรับอันนี้คือ path mode กด path mode ปุ๊บเห็นไหมครับ มันจะเป็นแบบนี้ แล้วเราสามารถจะสร้างได้เลยจาก center 4 เมตร แล้วเลือกตรงนี้ครับ แล้วปรับมาเป็นโหมดปกติไอ้เส้นเมื่อกี้คือเส้นที่เราปรับได้นะครับ เนี่ยปรับ path mode ได้เลือกทั้งหมดครับ ปรับ path mode ทางเดินเห็นไหมครับ แล้วกดตรงนี้นะครับคำสั่ง build เนี่ยมันมี trick อย่างนี้ครับ ดูนะ คลิก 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 กด escape คลิก คลิก escape คลิก คลิก escape คลิก พิมพ์ระยะ 3 เมตร enter escape นะครับ นี่ก็คลิกนะ หรือคลิก คลิก คลิก ลากกลับมาช้าถ้าต้องการให้มันชนตรงนี้ครับ ให้เราคลิกขวา ออกคำสั่งที่ชื่อว่า close the path มันจะปิดเลย คลิก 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 คลิกขวา close the path คลิก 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 คลิกขวา finish ก็คือจบเลย เข้าใจไหมครับ มันเลือกได้เหมือนกันครับแบบนี้ finish นะครับ หรือ escape ก็ได้นะ อันเดียวกันครับ อ่ะ โอเค นี่คือ build ต่อไปครับ build along path คืออะไร build along path คืออะไร อ่ะ เรามาดู build along path build along path คืออะไร เดี๋ยวผมจะทำนะครับ ในส่วนที่เป็นตัวคานแล้วกัน ผมอยากสร้างคานเร็วๆเลย เลือกทั้งหมดครับ แล้วไปเลือกคาน B1 ออกคำสั่งครับ build along path เห็นไหมครับ มันจะได้คานขึ้นมาแบบนี้เลย นั่นความหมายคืออะไร build along path นะครับ คือการสร้างชิ้นงานจาก path ทั้งหมดพร้อมกันเลย นี่มันชอบ ผมชอบมากนะ เป็นอะไรที่โอเคเลยอะในการทำโครงสร้างเฟรมต่างๆนะครับ สมมุติเราไปเลือกโหลดอย่างเงี้ย แล้วก็ไปเลือกกองขวัญเนี่ยจะมีเหล็กอยู่ อย่างเงี้ยครับ เราก็ทำอย่างนี้ขึ้นมาก่อนครับ เนี่ยอย่างนี้จากนั้นมาก็กด build along path เข้าใจไหมครับ มันก็จะได้เลยทันทีแค่ follow me เหมือนกันนะครับ เนี่ย easy and fun นะ อันนี้ก็ build along path นะครับ build along path นะครับอ่ะต่อไปเรามาดู จะดูหนังสือง่ายๆเข้าใจนะครับ ดูนี้ไปด้วยแล้วก็หนังสือแล้วก็ดูเข้าใจด้วย ต่อไปเรียกว่า revolve revolve คืออะไรครับ revolve คือแบบนี้ครับ คือปกติแล้ว SketchUp เนี่ยมันจะมีคำสั่ง follow me นะครับ ซึ่งมันทำแบบนี้ครับ revolve มันจะเอาเนี่ยหมุนรอบแกนเนี้ย กดทางเดินก่อนนะ แล้วกด follow me แล้วเอาโปรไฟล์มาวิ่งรอบแกนเนี้ย อย่างเงี้ยครับก็เรียกซึ่งตัว revolve เนี่ยทำงานคล้ายๆกันครับ ยกตัวอย่างเช่นผมเอา footing มาแล้วกันวาง ผมกด revolve นะ revolve คลิกดึงขึ้น เห็นไหมครับ มันจะเอาโปรไฟล์มุมเนี้ยมาวน เห็นไหมครับ มันจะมาวนอย่างเงี้ย หลายคนงงนะ ไม่รู้จะอธิบายยังไงดี อ่ะ เอาตัวนี้แล้วกันครับ มาดูนะ คลิก revolve ครับ เห็นไหมครับเนี่ย มันจะวนอย่างเงี้ย ไอเนี่ยจะวนอย่างเงี้ย ไอเนี่ยจะวนบุ๊บอย่างเงี้ย บุ๊บอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะ งงงหลายคนงงไม่เป็นไร ไม่ค่อยได้ใช้หรอกตรงนี้ครับ นะ อ่ะ ต่อไปครับ มาดูคำสั่งต่อไป คำสั่งต่อไปเรียกว่า edit member by property ครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ เวลาผมมีโปรไฟล์อยู่ อ่ะ2 คูณ 4ไม้นะครับ มีหลายตัวด้วย เนี่ย แล้วผมอยากจะเปลี่ยนไม้3อันเนี้ยให้เป็นไม้อื่นทำยังไง วิธีการคือผมก็ไปโหลดโปรไฟล์ใหม่มา2 คูณ 8แล้วผมก็เลือกตรงนี้นะ อ่ะ ผมอยากเปลี่ยนมันครับ กดตรงนี้ครับ edit member by property มันถามว่านะครับ เคลียร์ก่อนนะ ถามว่าคุณต้องการเปลี่ยนอะไร เนี่ย นี่คือ Data ทั้งหมดที่มันเปลี่ยนได้ เดี๋ยวค่อยเรียนรู้นะไม่เป็นไร เดี๋ยวนี้มันดูเยอะ ก็เปลี่ยนอะไรล่ะ แหมเปลี่ยนอะไร เปลี่ยนโปรไฟล์ถูกไหมนี่คือโปรไฟล์ก่อน เปลี่ยนโปรไฟล์ก่อน แล้วก็เปลี่ยนอะไร material ด้วยถูกไหมเอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน ที่เหลือตรงกันก่อน กด apply เห็นไหมครับว่ามันก็จะเปลี่ยนอย่างนี้เลย get ไหมครับ เปลี่ยนตรงนี้เป็นอะไร เป็นเหล็กแล้วกัน แล้วก็เลือก เปลี่ยนอะไร โปรไฟล์กับ material แล้วกัน apply นะครับ โอเคเนาะ เคลียร์นะครับ อันนี้บอกไว้ก่อนว่า โอ้โห มันง่ายมากในการเปลี่ยนนะครับ เราเปลี่ยนโปรไฟล์ได้เลยทันที อ่ะ ต่อไปครับคำสั่งต่อไปตรงนี้ นี่หนังสือระบุไว้เรียกว่า select member by attribute คือตอนนี้เราต้องการเลือกไม้ทั้งหมด แต่ไม้ทั้งหมดเนี่ย ไม้ทั้งหมดนะครับ เอาไม้ก่อนนะ ไม้ทั้งหมดก่อน ไม้ทั้งหมดเนี่ยผมต้องการจะเลือกไม้ ผมก็จะไปที่ ตรงนี้นะ select member by attribute ผมเอาโทษทีลืมไป วิธีการก็คือ ผมจะต้องออกคำสั่งตัวนี้ก่อน เรียกว่า get attribute กดตรงนี้แล้วคลิกไม้ครับ มันจะดูดข้อมูลไอ้ตัวนี้คือการดูดข้อมูลดูดเหล็ก นี่คืออะไรวะ กดจึ๊บเห็นไหมครับ อ๋อ นี่คือไม้2นิ้วคูณ8นิ้ว อันนี้ ไม้2คูณ8กดดูด นี่คือไม้2คูณ4นี่คืออะไร นี่คือ เข้าใจไหมครับอ่ะผมต้องการดูดไม้ใช่ไหมผมก็ดูดข้อมูลไม้ก่อน เมื่อดูดข้อมูลไม้แล้ว Data มาโชว์ตรงนี้ละ Material ขึ้นมาตรงนี้ทั้งหมดละ Lumber อะไรเงี้ย Lumber คือ Material คือสีไม้เนี่ย ผมก็ มาตรงนี้นะ มันจะถามว่าคุณจะ select ข้อมูลอะไรในนี้ ผมบอกว่าไม่เอาโปรไฟล์ขอ material อย่างเดียว อะไรก็ตามที่มี material ตรงกันกับตรงนี้ ให้เลือก กด apply เห็นไหมครับว่าไม้ทั้งหมดก็จะโดนเลือกมาเลย เนี่ยครับ ง่ายมากๆเห็นไหม แต่คราวนี้ผมต้องการแค่ไม้ตัวหนาตัวเดียว กดตรงนี้ไม้ตัวหนาตัวเดียวนะเนี่ยผมก็ดูก่อนนะดูข้อมูลตัวหนาก่อน2คูณ8อ่ะตอนนี้ผมต้องการเลือกไม้คูณ2คูณ8ตัวเดียว ผมก็กดตรงนี้ครับ select เมื่อ select แล้วปุ๊บผมไม่เอา material นะ ผมเอา profile ถูกไหมเพราะว่าขอข้อมูล profile เท่านั้น กด apply เห็นไหมครับ ตอนนี้ผมก็แยกไม้ออกมาได้แล้ว นี่คือเครื่องมือนะ ที่ใช้ในการนะครับสร้าง profile member นะ แล้วก็ edit แก้ไขปรับแก้นะ นี่คือหนังสือบทที่2นะครับเดี๋ยว มาต่อบทที่3นะครับ บอกเลยว่าต้องเปลี่ยนแล้วนะ profile ที่3นะฮะคู่มือตัวนี้ฟรีอ่ะอย่าลืมนะครับ ใครมาดูตอนที่2ลืมไม่ดูตัวแรก กลับไปดูตัวแรกนะครับ ตอนแรกเนี่ยจะมีคู่มือให้โหลดนะครับ เป็นคู่มือแปลฉบับแปลแปลจากต่างประเทศนะครับมา ก็แจกอยู่นะเป็น PDF นะครับ โหลดได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาต่อตอนที่3นะครับสวัสดีครับ